กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับเชฟปูครับในรายการใครๆก็เข้าครัวใครๆก็ทำอาหารใครๆก็รักเชฟ แน่นอนที่สุดวันนี้กลับมากับเมนูอะไรวะ เมนูปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเราไม่ทำปอเปี๊ยะธรรมดาเราทำปอเปี๊ยะดอกไม้เฮ้ยหน้าตาจะเป็นไงอยากรู้อยากลองทำไปด้วยกันไม่ต้องห่วงได้ทำแน่นอนแต่ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนครับ สำหรับเมนูปอเปี๊ยะดอกไม้นะครับวันนี้เราใช้แผ่นปอเปี๊ยะหรือแผ่นโรตีก็ได้แบบบางๆหน่อยคุณผู้ชมต่อมา กุ้งครับกุ้งขาว พริกสามสี เห็ดหอม เม็ดมะม่วง กระเทียม รากผักชี โคนขึ้นช่าย น้ำมันหอย น้ำมันงา เหล้าจีน น้ำตาล โอเคส่วนผสมตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เริ่มต้นขั้นตอนแรกของปอเปี๊ยะดอกไม้เฮ้ยคุณผู้ชมคิดว่าเราจะเอาปอเปี๊ยะมาม้วนแต่ไม่ใช่เราทำไส้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูปอเปี๊ยะหน้าตาเป็นไงค่อยรอลุ้นอีกทีน้ำมันอยู่ไหนอ๋อน้ำมันอยู่นี่ ใส่ลงไปฮะก่อนที่มันจะไหม้ ใส่ลงไปแบบนี้แน่นอนที่สุดลงกระเทียมก่อน กระเทียม รากผักชี นะครับ ขึ้นช่ายขึ้นช่ายนี่ใช้ลงโคนนะไม่ใช้ใบมัน แล้วก็เห็ดหอม ใส่ลงไปฮะ กระเด็นกระดอนนิดหน่อยไม่เป็นไร ครับผัดให้มันหอมก่อน ถ้าแห้งไปเติมน้ำมันได้ นี่เติมมันอีกหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นครับคุณผู้ชม เมื่อผักมันเริ่ม ได้ที่แล้วผมใส่ กุ้ง ไส้นี่เราไม่ต้องการให้มัน เปียกเยิ้มๆนะเราต้องการมันแห้งๆแล้วก็มีพริก3สี1 2 3โอเคครบ3สีใส่ลงไปฮะ ปรุงรสด้วย ใครเรียงมาเนี่ยงงมากเลยผมเรียงเองปรุงรสด้วยอันนี้เลยเหล้าจีนใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วกระดกกระทะหน่อย เพิ่มความหอมให้กับไส้ปอเปี๊ยะของเราใส่ไปให้หมดเสียดาย นะฮะตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยจริงๆด้วย ใส่ลงไป น้ำตาลทราย เล็กน้อยพอนะฮะผัดให้ทุกอย่างมันสุกครับ ผัดจนทุกอย่างมันสุก มันแห้งไปผมอาจจะเติมน้ำนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้ช่วยให้มันสุกง่ายขึ้นนะครับผม พอดูแล้วเฮ้ยกุ้งสุกแล้วทำยังไงต่อใส่น้ำมันงาไปฮะเล็กน้อย ตบท้ายด้วยเม็ดมะม่วง แค่นี้เป็นอันเสร็จสำหรับไส้ปอเปี๊ยะเดี๋ยวไปดูวิธีการทอดปอเปี๊ยะดอกไม้ครับ อย่างที่บอกกันในวันนี้เราจะไม่เอาแผ่นโรตีหรือแผ่นปอเปี๊ยะมาม้วนไส้แต่เราจะเอามันมาทำภาชนะในการใส่โดยการเอากระบวยมาหนึ่งอันแล้วเอาแป้งนะฮะใส่ลงไปแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ สวยหรือไม่สวยขอแค่ใส่ลงไปให้จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงกระบวยพอ แค่นั้น นะเมื่อกี้มีคนช่วยด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยหากระบวยอีกหนึ่งอันซึ่งเล็กกว่าซ้อนลงไปฮะนี่แบบง่ายๆมีอุปกรณ์เท่านี้ใช้เท่านี้นะครับแล้วจุ่มลงไปในน้ำมัน จุ่มลงไป แล้วค่อยๆปริปากมันออกมาเป็นดอกไม้จริงๆแล้วถ้าผมทำให้เยอะผมจะมีลูกตุ้ม นะฮะแต่อันนี้คือเราทำให้คุณผู้ชมดูว่าทำง่ายๆอยู่ที่บ้านได้ โดยใช้อุปกรณ์แค่2อัน ขออนุญาตหรี่ไฟนะฮะเพราะตอนนี้นิ้วเกือบสุกแล้วไฟมันแรงเกินไป ลอยขึ้นมาที่นิ้วแล้ว ทิ้งไว้อย่างนี้จนกว่าแผ่นปอเปี๊ยะจะเหลืองแล้วมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นไงแป๊บเดียวครับ เอาล่ะตอนนี้แผ่นปอเปี๊ยะของเราได้แล้วหน้าตาเหมือนดอกไม้เรียบร้อยสีทองด้วยแบบนี้นะฮะแล้วเราก็ไปพักไว้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ มาดูกันนี่ผมมีผักแต่งจานทำแบบเบสิกมากๆเลยให้ดูเหมือนต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ข้างๆดอกไม้ของเรา เรียบร้อยใส่เจ้าตัวแผ่นปอเปี๊ยะที่เราทอดลงไปฮะ แล้วก็ไส้ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย ง่ายไหมคุณผู้ชมไม่ต้องมานั่งม้วนอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวระหว่างใส่ นะฮะนี่ผมขอชิม อร่อยนะอร่อยมากเลย ตกแต่งด้วยผักชีนิดนึงครับ ใส่ผักชีลงไปข้างบน เล็กน้อย เสิร์ฟกับน้ำจิ้มบ๊วย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูปอเปี๊ยะดอกไม้แน่นอนที่สุด อัตราส่วนผสมอย่างละเอียดทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ไหนนั่นเหรอที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ผมเชฟปูขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ